เราชำแหละเจ้ากล่องดำมาแล้ว preamp กล่องดำๆตัวนี้อุ้ยทำอะไรติไหนก็จะเป็นประมาณนี้ ไฟบวกลบ 15 โวลต์เลี้ยง IC Op Amp แล้วก็จ่าย น่าจะใช้ IC Op Amp 741 หรือเปล่า ทีนี้ก็จะเป็น regulate บวกลบ ไฟ 15 โวลต์ เนี่ยมี Zener บวกลบ 15 โวลต์ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็น Input นี่ด้านท้องมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ Input เข้า อันนี้ไฟเลี้ยงบวกลบ 15 โวลต์ออก แล้วก็สัญญาณออกซ้ายขวาแค่นั้นเอง เดี๋ยวจัดให้ มันเป็นวงจร preamp ตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ไล่มาถึงแล้ว เป็น preamp อุ้ยอันนี้ก็เป็น diff เอง เดี๋ยวจะซ่อมแล้ว ที่ซ่อมเราก็จำกัดครับอุ้ยคับแคบเหมือนอยู่เพงบ้านหม้อเลย นะข้างล่างนี่ก็เป็นปุ๋ย ข้างบนเป็นโต๊ะซ่อม ข้างหลังนี่ก็เป็นรถจอด โอ้โหเดี๋ยวจะหมุนให้ดูครับหมุนหมุนหมุนว่ามันแคบขนาดไหน นี่ โต๊ะซ่อม ดูว่าโอ้โหไม่ต่างอะไรจากอยู่ตรอกบ้านหม้อเลย เราได้จัดการเปลี่ยนอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนอะไร ซ่อมเอาพุทเปลี่ยน R by R ใหม่เรียบร้อย หลังจากที่ถูกวางยามา ดีนะมันมีตัวเทียบฝั่งนี้เราก็เช็คเทียบกับฝั่งที่ดี เราก็จะมาลองเสียงกันเลย
คิดถึงคิดถึง เธอรู้สึกไหม
เราปลดพัดลมออกไม่งั้นดัง
หลับตาลงที่ไรเห็นเธอใน ภาพ
เราก็จะลองอีกช่องหนึ่ง
คงได้บอกเธอสักวัน
เสียงเหมือนกันดิ
เธอมีความหมายกับฉันมากเหลือเกิน
พา เสียงแน่นๆนะครับคลาส AB รุ่นโบราณ รับประทานไฟสุดๆข้อดีของการกินไฟก็คือทำให้เสียงอิ่มนั่นเองครับ ถ้าพวกเครื่องที่ไม่ค่อยกินไฟมันก็จะเหี่ยแห้งบ้างธรรมดาเพราะมันกินไฟน้อย เครื่องที่กินไฟเยอะๆมันก็จะมีกำลังเยอะ
เธอเปรียบดัง ลอยอยู่ มีหมู่ดาวรายล้อมเธอเต็มฟ้า
แม่เปรียบเทียบเหมือนกับการทานอาหารเลยนะครับทานได้เยอะก็จะเรกเยอะ <laughs> เปิดขนาดนี้เลเวลยังไม่ขึ้นนะเนี่ย
คิดถึง เลยความใน
ตอนนี้ถูกถอดพัดลมออกไม่ให้มันดังไม่งั้นพัดลมทำงานหนวกหูโคตรๆเลย
เลยสักครา เธอเปรียบดังดวง
ช่วงฝนตกก็เก็บงานเก่าๆเอามา ขัดมาหัดซ่อมครับเพื่อจะได้รับสมองต่อ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้ชม จริงๆแล้วการที่แอมจะเสียงดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับการออกแบบวงจรและเลือกใช้อุปกรณ์เกรดที่มีคุณภาพนะครับ ก็จะมีหลายชนิดนะครับหลายเขาเรียกว่าคลาสก็แต่ละคลาส แต่ละรุ่นเสียงก็จะแตกต่างกันไปตามสไตล์ว่าแต่คนจะชอบอย่างไงก็ เลือกใช้ได้ตามใจนะครับเพราะแต่ละคนนั้นชอบแนวเสียงไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ว่ากันไปสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ